มันมาแล้วครับสำหรับทางด้าน ปกครองอำเภอกระทู้ ถัดไปแล้วไม่เหลือครับโอ้ยวิสุทธิ์รัตนกุลครับ ยิงชนิดที่ทางด้านโกหลียายาจิไม่มีสิทธิ์ ที่จะเซฟเลยครับ เอาละครับกลับมาเสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในช่วงต้นเกมของครึ่งเวลาหลัง นี่เลยครับดูที่ เหมือนว่าโดน บทหนักๆครับเริ่มจะมียุ่ยเลยครับแนวรับของทางด้านราวัย เอาละครับกลับมาเริ่มเต้นเกมกันใหม่ครับตอนนี้แม่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับยังไม่รู้ว่าใครจะ ได้สามแต้มหรือว่าศูนย์แต้มครับหนึ่งแต้มไม่มีครับสำหรับงานนี้ครับของทั้งคู่ เราเปิดขึ้นมาน้ำหนักก็ยังแรงเกินไปครับ ปล่อยให้โบนั้นออกเส้นหลังครับเอาไปลูก ตั้งเตะขึ้นมาจากเส้นประตูครับของทางด้านปกครองอำเภอกระทู้ ไปตั้งรับอยู่ค่อนข้างจะนานครับตั้งแต่ปลายปลายเกมของครึ่งเวลาแรกครับทางด้านเทศบาลตำบลราวัย นะครับ เอาละครับไปอีกแล้วครับวัชรินทร์ แต่ว่ายังมีทางด้านหมายเลขสิบสี่ครับประคองอยู่นะครับทางด้านนภัส เอาละครับมาที่ศักดิ์ชัยหาดทรายทองศักดิ์ชัยไหลเข้ากลางก็แหน้ำหนักก็สั้นเกินไปครับ วางไปแม่ศักดิ์ชัยต้องขยับมาต่ำแล้วนะครับ ตัวเชื่อมเกมแดนกลางนั้นไม่มีนี่ครับแม่ต่อกันไม่ได้ครับลำบากครับ เอาเลยครับศักดิ์ชัย ให้ไปทางด้านยี่สิบเอ็ดครับ ไหลกลับมาใหม่ครับที่ศักดิ์ชัยรัตนดิลกหน้าภูเก็ตกับทางด้านหมายเลขเก้า วิสุทธิ์รัตนกุลวิสุทธิ์ไปเองครับมานี่ครับถือพวกผู้ทำประตูตีเสมอให้กับทีมให้ศักดิ์ชัยสุดท้ายโอ้โห จังหวะนี้สกัดเกือบจะผิดเหลี่ยมเหมือนกันครับสำหรับทางด้านอภิชาติไทยภักดี โอกาสได้ลุ้นมุมทองอยู่แล้วครับ เอาละครับ แหมวันนี้ลูกนิ่งนี่เหมาหมดเลยครับสำหรับทางด้านวิสุทธิ์รัตนกุล เปิดไปที่เสาแรกมุ่งสกัดไว้ได้ครับมาใหม่ยิงอัดเข้าไปครับพกพงศ์ยังสกัดไว้แล้วจังหวะนี้แหมยังไม่ทันครับ ไหลกลับไปต่อทางด้านสรรเสริญลกจังหวะแรกสามสองหนึ่งยกกลับมาแล้วก็ยิงอัดเข้าไปโอ้โห แหมวางเท้าไม่ดีครับจังหวะสุดท้ายของทางด้านหมายเลขห้าเลยครับพกพงศ์เอกมลครับ โอ้ตอนนี้คือเริ่มจะเห็นเลยครับว่าเกมนั้นเป็นอย่างไงครับ เกมนั้นเป็นอย่างไรครับเพราะตอนนี้บอกว่าโอกาสขึ้นไปถึงหน้าประตูของทางด้าน ปกครองกระทู้นั้นไม่มีแต่แล้วล่ะครับ ศักดิ์ชัยแต่ออกมาครับ ให้มาใหม่ครับบอลอยู่ที่ทางด้านนภัสนภัสมาที่ศักดิ์ชัยครับนี่แม่ศักดิ์ชัยคนเดียวครับดูเหมือนว่าจะพยายามอยู่ครับ โอ้เปิดมาก็ยังแรงเกินไปครับเพื่อนขยับไม่ทันครับน้ำหนักค่อนข้างจะแรงครับเจตนาจะเปิดให้กับทางด้านหมายเลขเก้าครับทางด้านศิวกรชัยภักดีครับตัวที่ลงไปใหม่ เอาละครับผู้สนับสนุนทางด้านอำเภอกระทู้ได้ขึ้นมา ลมดักอยู่ตรงกลางแล้วจังหวะนี้ วางขวางออกมาให้ทางด้านจังหวะสุดท้ายแม่บอลมันแรงครับโอ้เปิดให้ทางด้านยี่สิบเอ็ด เอาละครับศิวกร ของบอลอยู่แล้วครับแต่ว่าจังหวะจะไปได้อย่างไรศิวกรนี่นะครับเจอกระดันเปิดหกไม่ยอมปล่อยครับ โอ้โหแล้วก็แม่จังหวะท้ายหน้าก็ไปโดนทางด้านศิวกรครับเสียการ ของบอลกลับไปเอาละครับ เปิดมาใหม่ยังมีตัวท้ายแล้วก็จังหวะนี้ก็โอ้โห แม่หวดไว้ก่อนเลยครับจังหวะในอภิชาติ ยังได้ทุ่มกลับเข้าไปครับ ทางด้านวิชัย ให้ไปที่ศักดิ์ชัยศักดิ์ชัยแม่จะไม่บอลมันลิกไปไปไม่ได้ครับ บัมกันอยู่ครับ นภัสทุ่มมา แล้วจังหวะนี้ แม่ไปชนแบบไม่มีปีไม่มีคุยครับทางด้านศักดิ์ชัยครับเสียใบเหลืองไปเหมือนกันครับ แล้วก็นี่ครับผู้ใหญ่แล้วก็ขอโทษขอโพยครับจังหวะเบรกไม่อยู่ครับเสียจังหวะไปครับเข้าบนช้าแล้วก็ไปฟาวครับ เอาละครับ ให้ทางด้านหมายเลขสิบสองครับอาภิชาติชัยภักดีครับ เอาละครับดูก่อนนะครับว่าเพื่อนอยู่ไหนเปิดไปครับจังหวะนี้แม่ ศักดิ์ชัยมงมาให้ทางด้านหมายเลขสามครับทางด้านประโดม แล้วก็ล้ำหน้าครับจังหวะที่บุกไปแล้วไม่ได้เช็คลายครับ หมายเลขแปดนี่ธรรมลักษณ์คูสุขเขียนนะครับแนวรับของทางด้านปกครองอำเภอกระทู้ครับ ธรรมลักษณ์ เอาละครับธรรมลักษณ์เปิดมาน้ำหนักค่อนข้างจะดีครับ แล้วก็มาวันโนต้องสกัดกลับไปให้ผู้รักษาประตูมาช่วยอีกคนครับมาพยายามจะกึ่งเปิดกึ่งเตะทิ้งครับ ต้องทุบกลับมาใหม่เอาละครับวิสุทธ์ เปิดไปน้ำหนักดีครับโอ้โหแต่ว่า ก็ยังทำหน้าที่ได้ดีครับเกาหลีครับ เอาละครับปัจชัยมงมาแทงด้านเด่นหน้าก็ไม่ไหมครับบอลลึกมาถึงธรรมลักษณ์ ธรรมลักษณ์ประคองเปล่าแล้วครับต้องเล่นเองเลยครับอย่างนี้ครับ สุดท้ายต้องเตะ